สแกน QR Code กด Play ตะแคงโทรศัพท์ หากกดคำว่าหมุนโลก โลกของเราก็จะหมุนรอบดวงอาทิตย์ เราสามารถเลือกดูการเปลี่ยนตำแหน่งที่ปรากฏดวงอาทิตย์ได้ โดยคลิกที่เดือนที่เราอยากทราบ หากไม่อยากทราบแล้ว ให้กดเดือนนั้นซ้ำอีกรอบค่ะ